สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับวันนี้เรา จะเน้นการเดินตัดหน้าเนาะ โอเคถ้าอย่างนี้ก็โอเคชัวร์ เราจะได้ตัดหน้านะครับ พอดีซ้อม ไม่ใช่ซ้อมสิทำคลิปสั้นเกี่ยวกับตัดหน้าก็เลยจะเล่น เล่นที่มันเกี่ยวข้องกับคลิปสั้นนะครับ <laughs> ก็คือต้องต้องเกี่ยวโยงกันนิดนึงเนาะเพื่อ ประโยชน์ของการนำมาใช้ ผู้ติดตามจะได้เห็นว่าเออมันก็เอาไปใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ้าว <laughs> เดินตัดหน้าก็เจอตัดข้างซะงั้นนะครับเราก็เจอตัดเหมือนกัน โอเคไม่เป็นไรก็ล้มล้มแผนไปนะครับ เพราะว่ามันเจอตัดข้างด้วย ก็คง ต้องปรับแผนใหม่ สิ่งที่คาดคิดว่าจะเดินก็คงต้อง ปรับการเดินใหม่นะครับ โอเคนะครับ อืม เราเป็นฝั่งตัดหน้าแต่โดนตัดข้างคืนนะครับ เราจะเล่นกันประมาณสี่เกมหรือหกเกมนะครับ หากใครรับชมแล้วไม่ครบ ตามที่บอกไว้ก็ รับชมต่อที่ช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะครับ อืมโอเคครับ เขาแทรกขึ้นมาเราก็ ออกไปนะครับ เขาน่าจะต่อไว้เพราะว่าไม่งั้นเราหลุดเข้าฮอตแน่ ว่าไม่งั้นเราหลุดเข้าฮอตนะครับ โอ้ต่อสองเลย <laughs> ต่อแปลกด้วยนะครับที่แรกผมเข้าใจว่าเขาจะต่อเดินยี่สิบห้ามายี่สิบสองนะ เดี๋ยวนะขอผ่อนเสียงไอ้ เสียงเดี๋ยวมันจะดังเกินเสียงบรรยาย โอเคนะครับขอโทษที เดี๋ยวไม่ได้ยินนะครับ ต่อผิดคาดเราเลยนะครับต่อผิดคาด คิดว่าจะต่อแค่ตัวเดียว กินสองเราซะงั้นนะครับ <laughs> อ่ะนะครับ ชมเกมกันต่อสามต่อสามครับยังไม่มีผล ยังไม่ชี้ชัดว่าใครจะชนะใครจะแพ้นะครับเกมนี้ ขวางก่อนขวางไว้ก่อน อ้าวเขาบีบเข้ามาเหมือนกัน เอาละครับถ้าถ้าเขามายี่สิบเจ็ดเราต่อ เราน่าจะได้เปรียบอยู่นิดๆ แต่ถ้าเขามาเก้ามาห้าเราก็จะไปสิบเก้าไป ยี่สิบสี่หรือยี่สิบสามก็ได้นะครับ เราไปยี่สิบสี่น่าจะน่าจะชัดเจนกว่าว่าเราจะได้กินฟรี หนึ่งตัวคือหมายเลขยี่สิบสองนะครับ เราจะไปเข้าฮอตหมายเลขสามสิบเอ็ด <laughs> เขายอมไปแล้วนะครับเขายอมแพ้ไป ไปครับ เดินก่อนเรายังเป็นมาตรฐานนะครับกับเดินหลังตัดหน้านะครับชั่วโมงนี้กลับมาตัดหน้า อ่าโอเคทีนี้ ขึ้นมาเป็นทรงมาตรฐานเอ้าแสดงว่าเจ้านี้เขาเป็นตัดข้างอยู่แล้วนะครับ เขาเป็นจอมตัดข้างโอ้โห เขาเป็นจอมตัดข้างอยู่แล้ว เราขึ้นสามเอ็ดยี่สิบหกไปเพื่อที่จะ ขวางแผนการเขาหน่อย อืม ขึ้นมาครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่ เขาเป็นจอมตัดข้าง โอเค ต่อเข้าไปครับต่อเข้าไป ช่วงนี้ช่วงนี้ชี้แนะ ยี่สิบสองสิบแปด อืม กระดานที่สองนะครับกระดานที่สอง ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับ คู่แข่งคิดอยู่แป๊บหนึ่ง ตวัดขึ้นไปสามแปดเราก็สวิงมาทางนี้เราสามารถต่อสองได้แล้วตอนนี้ ยี่สิบสอง สิบเจ็ด สิบแปด สิบห้า อันนี้ได้อยู่แล้วนะครับ ถึงแม้เขาว่าจะเดินเขาอาจจะเดินแปดมาสิบสอง ก็ได้ก็ช่างนะครับ อ่าเขาเดินอย่างนี้เราก็ทำได้เหมือนเดิมนะครับยี่สิบสอง สิบเจ็ด เสร็จแล้วก็สิบแปด สิบห้าเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันจะลงไปตรง ที่ได้เปรียบไหมได้เปรียบอยู่เนาะโอเคไปครับ เผลอๆร่มได้อีกเผลอๆร่มได้อีกนะครับเดินสามสิบ ยี่สิบห้านี่ร่มได้อีก ยังมีโอกาสร่มได้ เอาละครับทีนี้ อืมเข้ากินไปก่อนเข้ากินไป หนีเข้ามุม มาครับทีนี้ก็หมดแล้วครับ หมดแล้วมานี่ปุ๊บ ไปครับ ขึ้นมา ขวางฝั่งนี้ไว้ก่อนขวางฝั่งนี้ไว้ นี่ก็ไปขวางฝั่งนี้ไว้ คู่แข่งยอมนะครับแข่งยอมไป สวัสดีครับมาดูเกมที่สามกับเกมที่สี่นะครับ เราเน้นตัดหน้าเดินเดินหลังนะครับ เกมที่หนึ่งกับเกมที่สามนี่จะเป็นตัดหน้า <laughs> ตัวนี้ก็ เมื่อกี้ก็เจอตัดข้างไปเนาะ ตัดหน้าเขาไม่พอเขามาตัดข้างเราอีกนะครับ ก็เจอไปไม่เป็นไรนะครับ ขึ้นมา อ้าวเราไปแล้วนะครับ โอเคโอเคขึ้นหนึ่งมาห้าตามสูตร <laughs> ตามสูตรตามสูตรเขาต้องขึ้นมาไม่เอ่ย อืม ตามสูตรเขาจะมายิงเรานะเนี่ย สิบห้าสิบเก้าหรือเก้าสิบสี่ดี สิบห้าสิบเก้าดีกว่าเนาะ สิบห้าสิบเก้าดีกว่า เก้าสิบสี่ก็ได้นะครับ พูดถึงเก้าสิบสี่ก็ไม่เสียหาย ต่อขึ้นไป เอ้ามีสิทธิ์โดนร่มไหมเนี่ยเดินลักษณะนี้ งั้นต่อยัดไปก่อนต่อยัดขึ้นไป ไม่เสียหายไม่เสียหายครับตัวนี้ รู้สึกว่าดีด้วยนะ ดีด้วยนะครับ บีบเกมขึ้นไปเตรียมเบียดเข้าฮอต เขาก็จะเบียดยี่สิบสอง สิบเจ็ดน่าจะใช่นะครับเบียดยี่สิบสอง สิบเจ็ด นั่นเลยนะครับ เราหลบไปเรื่องอะไรเราจะให้กิน <laughs> เรื่องอะไรจะให้กินฟรีๆ สิบแปด ยี่สิบสามยัดก่อน ยัดก่อนแล้วค่อยอุด ไปครับ เข้าฮอตเขาก็ดิ่งมาแล้วมาเข้าฮอตเช่นกัน ไปเข้าฮอตเช่นกันครับ มาแล้ว เดินให้เขาเข้าฮอตไม่ได้ ถ้าเขาห้ามาหนึ่งเราก็เดินยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดเราฆ่าฮอตเลยนะครับ อ้าวกินฟรีเราซะงั้นเดินกินสองเรา งั้นเราเดินสามสิบมายี่สิบหกดีกว่าไหมให้เขากินสองข้ามมาตรงนี้เราก็กินสองกลับ เนาะ สามสิบยี่สิบหกดีกว่า ให้เขากินสองมาฝั่งนี้เลยนะครับเราก็กินสองสวิงมาตรงนี้เขาเข้าฮอตไม่ได้เหมือนเดิมเพราะเราจะเดินสองไปหก ถ้าเขาเดินสามเอ็ดยี่สิบหกโดนสองนะผมจะเดินสิบเอ็ดสิบหก ทำท่าจะเดินจริงๆด้วยเห็นเห็นเงาหมาก ไหมครับ <laughs> เห็นเงาหมากนะเวลาเขากดฝั่งคู่แข่งกดกดแล้ว มันจะมีเงาหมากอ้าวไม่เดินนะครับ ไม่เดินไม่เดิน กินฟรีหนึ่ง อ่าเขายอมเสียฟรีเพื่อให้ได้เข้าฮอตนะครับตอนนี้เขาเข้าได้แล้ว ลงมา ทำท่าจะฆ่าฮอตก่อนเรา ถ้าเขาเดินหนึ่งมาห้าเราเดินสามสองสิบสี่เลยนะได้ ชนะครับ นี่ชนะไหมไม่ไม่สิไม่สิ ไม่ชนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาฮอตกินเออลืมไปว่าเขาฮอตกินได้ อ่าหนึ่งมาห้าแล้วนะครับ เราต้องเดินเจ็ดไปสิบขวางไว้ก่อนนะครับลืมไปว่าเขาฮอตกินได้ เจ็ดไปสิบขวางไว้ก่อน อ่ะคู่แข่งยอมไปเกมที่สามนะครับ เพราะกระดิกไม่ได้ เดินก่อนมาตรฐานครับเหมือนเดิมเดินก่อนมาตรฐานเขาขึ้นมา ขึ้นไปครับผม โอเค ทำท่าจะยิงสองดีกว่าไหม ถ้าเผลอผมยิงจริงนะ <laughs> เผลอมาไม่ไม่เดินออกไปอ่ะหรือว่าไม่มีตัวกันเนี่ยผม ผมยิงจริงๆนะครับยิงจริง เอาแล้วสามตัวเรียงยกก้อนบีบเกมขึ้นไปนะครับนี่เขาเรียกสามตัวเรียงยกก้อนนะครับ เดินลักษณะนี้มีเป็นหมาก หมากโบราณหมากเก่าแก่นะครับสามตัวเรียงยกก้อนเมื่อก่อนนิยมมากนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ สามตัวเรียงยกก้อน โอเคครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ สามตัวเรียงยกก้อนเกมที่สี่นะครับเกมที่สี่แล้วตอนนี้ เกมสุดท้ายของวิดีโอชุดนี้นะครับ เส้นดีกว่าเนาะเส้นไปเลย เสร็จแล้วเราก็เดินไปเข้าฮอตถึงเขาจะต่อไว้แต่เราก็หลุดอยู่ดีนะครับ เราจะมีตัวหนึ่งหลุดได้ ไปครับเบียดกิน เอาแล้วเขามีตัวเลือกให้เรากิน เรากินเก้าไปสอง เก้าไปสองก่อน อ้าว เราก็กิน สองมาสิบหกสิเราได้กินสองคืนใช่ไหมเออเราได้กินสองคืนนะครับ อันนี้เราชนะแง่แง่อยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าเขาก็หลุดเข้าฮอตได้ ลงไปตัวนี้ไปเข้าฮอต อ่าตัวนี้มานี่ เก้าไปหกไปเข้าฮอตนะครับ สองต่อสี่เลยนะครับคู่แข่งยอมไปครับโอเคครับ